ถ้าพูดถึงทีมฟุตบอลของเรา คงต้องย้อนกลับไปที่วันแรก ที่นี่ชาวบ้านชอบดูฟุตบอลกันมากแต่ไม่มีใครเคยเล่นหรอก ก็อย่างที่เห็นเรากินนอนอยู่บนน้ำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะที่นี่ไม่มีผืนดินสักนิด กีฬาอย่างเดียวที่เล่นกันได้คือแข่งเรือไม่ก็โม้กันเรื่องปลาที่จับได้ วันนั้นแหละความคิดเล็กๆก็เกิดขึ้น พวกเราคิดตั้งทีมฟุตบอลขึ้นมา แต่ชาวบ้านก็คิดว่าพวกเราบ้า
เอ้ยเอ้ยเด็กพวกนี้ส่งเสียงอะไรกันปาเปิ้ลหีหมดแล้ว
เราตั้งทีมบอลเราจะเป็นแชมป์โลก
มีแต่ทะเลเต็มที่กับทีมตกหมึก
จริงอย่างที่แกพูดพวกเราไม่มีแม้แต่ที่ให้เล่นฟุตบอล พอเราจัดทีมกันเสร็จปัญหาต่อมาก็คือเราจะเตะกันที่ไหนล่ะ ที่นี่มีแต่ทางเดินแคบๆแล้วเราก็มีความคิดว่า เราต้องสร้างพื้นที่ของเราเอง เรารวบรวมเศษไม้เก่าๆ ผูกเข้ากับแพปลา ทำอย่างนี้ทุกวันหลังเลิกเรียน แล้วเราก็สร้างสนามของเราขึ้นมา มันโยกเยกแต่มีหัวตะปูเต็มไปหมด บอลตกน้ำบ่อยมากเลย พวกเราด้วย แต่เราก็เรียนรู้ในการเล่นบนสนามแบบนี้ ก็นี่แหละสนามของเรา
สนามนี้อาจจะเป็นแชมป์โลก
แล้ววันหนึ่งเราก็ได้ไปสมัครการแข่งขันฟุตบอล ไม่รู้ดิ แล้วเราจะสู้กับเขาไหวเหรอ แล้วเราก็ตัดสินใจลงแข่งถึงจะไม่มีชุดก็เหอะ
นี่เลยแชมป์ ชุดนี้รออย่างแรง
เราไม่รู้มาก่อนว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็สนใจเราเหมือนกัน พวกเขาเอาชุดมาให้ แถมตามมาเชียร์ด้วย ตอนนั้นเราตื่นเต้นนะ แต่พอเอาเข้าจริงเราทำได้ดีกว่าที่คาดไว้ จังหวะเท้าของเราดีกว่าจากการเลี้ยงหลบตะปู แถมประตูในสนามจริงใหญ่กว่าตั้งเยอะ แล้วเราก็เข้าถึงรอบสี่ทีมสุดท้าย วันนั้นฝนตกหนักมากแถมคู่แข่งก็เป็นแชมป์เก่า รองเท้าของเราเต็มไปด้วยน้ำ เราเล่นกันไม่ได้เลย หมดครึ่งแรกเราโดนนำไปสองลูก เราสู้ไม่ได้จริงๆเราไม่รู้จะทำยังไง หลังจากครึ่งแรกที่เราสู้ไม่ได้เราต้องทำอะไรบางอย่าง เราต้องกลับไปเล่นฟุตบอลแบบของเราด้วยการถอดรองเท้า มันเป็นฟุตบอลแบบที่เราถนัดจริงๆ คู่แข่งสู้เราไม่ได้ เราเล่นดีขึ้นทำได้ดีขึ้น เราตีเสมอได้เราคิดว่าเราจะชนะ แต่เพราะลูกนั้นในนาทีสุดท้ายนั่นแหละ เราไม่เสียใจหรอกดีใจซะอีกที่มาได้ไกลขนาดนี้แถมชาวบ้านทุกคนก็ภูมิใจด้วย หลังจากนั้นความคิดของคนทั้งเกาะก็เปลี่ยนไปวันนี้เรามีสนามใหม่ที่ไม่มีตะปูแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เล่นบนสนามหญ้าอยู่ดี